รายการนี้สร้างขึ้นเพื่อเผยแผ่เรื่องราวเกี่ยวกับบุญบารมีความเชื่อความศรัทธาอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์และความลี้ลับที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์จริงทุกประการมิได้มีเจตนาลบหลู่แต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการศักดิ์สิทธิ์ความจริงกับผมก๊อฟวชิระพรหมเมตตาดำเนินรายการครับวันนี้นะครับเป็น อี พี แรกที่เราจัดทำรายการขึ้นมานะครับเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของศาลไต่เสียฮุกโจ้หรือศาลเจ้าพ่อเห้งเจียนะครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสมาคมพุทธเมตตาเทวาสงเคราะห์หน่วยกู้ภัยเทวานะครับวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจาก พี่กมลนาถมทองก็คือเป็นหัวหน้าหน่วยกู้ภัยนั่นเองวันนี้มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับศาลไต่เสียฮุกโจ้เจ้าพ่อเห้งเจียหรือกู้ภัยเทวานะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปร่วมสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับพี่กมลนาถมทองได้เลยครับ ขอต้อนรับนะครับคุณกมลนาถมทองนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก็เป็นหัวหน้าหน่วยกู้ภัยนะครับ
ใช่ครับ
ครับผมก็คือเรื่องราวความเป็นมาเนี่ยวันนี้เรา อี พี นี้เราเป็น อี พี แรกนะครับท่านผู้ชมก็อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับศาลเจ้าพ่อเห้งเจียนะครับหรือศาลไต่เสียฮุกโจ้พร้อมกับกู้ภัยเทวาเนี่ยเรียนถามพี่กมลว่าเนี่ย อันไหนตั้งขึ้นก่อนกันครับ
คือจริงๆนะครับ หน่วยกู้ภัยเทวาเนี่ยเราจดทะเบียนเป็นสมาคมเนี่ยปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ครับ ครับครับ
ที่ได้รับอนุญาตทางราชการ แต่เราเนี่ยมีการตั้งไหว้ อาจจะพูดได้ว่าไม่ใช่ศาลเจ้าเต็มรูปแบบ
ครับ
ตั้งไหว้ก่อนประมาณ สองสาม ปี
อืม
ก่อนที่จะจดทะเบียนประมาณปี สี่สี่สี่ห้า
อ่า
ซึ่งตอนที่เราตั้งปี สี่สี่สี่ห้า เนี่ยเราก็ทำงานการกุศลละ แต่ไม่ได้ทำกู้ภัย
ครับ ครับ
เราช่วยเหลือวัดวาอาราม ไปแจกของโรงเรียนธุรกันดาร
อืมเกี่ยวกับการกุศล
ใช่เสร็จแล้วพอมาช่วงหนึ่งปั๊บเนี่ยผู้ใหญ่หลายๆท่านเนี่ยก็เลยคิดว่า
ครับ
เอ้ยทำไมไม่จดทะเบียนให้มันถูกต้องซะ
ครับ
เดี๋ยวเขาจะว่าเราเป็นหน่วยเถื่อนองค์กรเถื่อน
อ่า
เราก็เลยยื่นเรื่องจดทะเบียนสมาคม
ครับ
แล้วก็รับอนุญาตเมื่อประมาณปลายปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ครับ ครับ
พอปี สี่เก้า เนี่ยเราก็เลยขออนุญาตไปทางสำนักงานสาธารณสุข
ครับ
ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยไม่มีสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินเราเกิดก่อนสถาบันฉุกเฉิน
อ่า ครับครับ
ก็เลยมีการขออนุญาตจัดตั้งหน่วยกู้ชีพกู้ภัยมีการขออบรม
ครับ อ่า
ความรู้ให้แก่เจ้าหน้าที่
ครับ
ประมาณปี สี่เก้า ครับ เราก็เลยมีการตั้งทีมขึ้นมาเป็นทีมกู้ภัย โดยใช้ชื่อว่ากู้ภัยเทวา
กู้ภัยเทวา
ประมาณเดือนพฤษภาคมปี สี่เก้า
อืม
แล้วก็ดำเนินกิจการมาจนถึงทุกวันนี้ครับผม
แล้วพูดถึงเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเนี่ยณณตอนนั้นเนาะคือที่บอกว่าพี่กมลบอกว่าเราไหว้เนาะคือคือตอนนั้นเราเรานับถืออะไรอยู่ถึงทำไมถึงเป็น
อ่า คืออย่างนี้ต้องอธิบายก่อนว่า บ้านผมอ่ะคุณแม่
อ่า
คุณแม่เนี่ยเป็นคนจีนเนาะคนไทยเชื้อสายจีน
ครับ ครับ
แล้วก็คุณแม่เนี่ยมีความเคารพในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
อา
ทั้งแบบไทยทั้งแบบจีนเนี่ยมานานละ
ครับ ครับ
คราวนี้เนี่ยประกอบกับตอนนั้นน่ะในช่วงนั้นคือประมาณสักปีสี่ห้าเนี่ย
ครับ ครับ
เอ่อผมไปรู้จักเอ่อสายเจ้าสายสายหนึ่งเนาะสายองค์กรกุศลสายหนึ่งแล้วก็ได้ไปฝึกคุยกีเรียนคุยกีมา
อา ครับ ครับ
พอ เมื่อเราเรียนคุยกีเนี่ยแน่นอนละเราต้องเชิญผงธูป
อา อา
เชิญ หิ้งบูชามาไว้ที่บ้านเรา
ครับ ครับ
เราก็เลยเริ่มต้น
เริ่มเป็น เริ่มเรียนรู้ เริ่ม เริ่มอาครับ
ใช่ใช่ใช่ก็เลยเริ่มตั้งไหว้สักการะบูชากราบไหว้แล้วคุณแม่ก็ชอบแล้วคุณแม่ก็เลยพาทำแล้วก็ไหว้กันมา
ครับ อา และ
ครับผม
และ ณ ตอนนั้นทำไมต้องเลือกเป็นองค์ไต่เซียฮุกโจ้ว เจ้าพ่อเห้งเจีย
คือจริงๆตอนแรกที่ที่ไต่เสียไม่เคยมาเลยนะต้องพูดอย่างนี้ก่อนไต่เสียไม่เคยมาเลยคือตอนที่ผมไปเรียนกีเนี่ยเป็นองค์ฮอยฮุงเสียโจ้หรือองค์เสียโจ้เรียกกันเสียโจ้เนี่ยนะ
อา ครับ ครับ อา ๆ ครับ
แต่คราวนี้ตอนนั้นเสียโจ้ลงมาตลอด เอ่อประมาณปีสี่หก
ครับ
ด้วยความโชคดีของผมอ่ะผมเป็นทูตสันถวไมตรี
ครับๆ
ไปที่เมืองจีน
อา
ตอนนั้นได้รับทุนของรัฐบาลไปไปที่เมืองอู่ฮั่น
อืม
ที่กำเนิดของโควิดนั่นแหละ
ครับ
ก็ไปอู่ฮั่นแล้วก็ได้ไปเจอศาลไต่เสียหกโจ้ที่นู่น
อา
ตอนแรกเราไม่รู้จักนะเรารู้จักว่าเจ้าพ่อเฮงเจียจริงแต่เราไม่รู้จักไต่เสียหกโจ้เลย
ครับ อา ว่าคืออะไร แบบไหน ยังไงครับ
ใช่ใช่ใช่เสร็จแล้วเราก็เลยไป ไปไหว้ด้วยความที่เออเราชอบศาลเจ้าแล้วเราไปเที่ยวไปอยู่ที่นู่นใช่ไหม
ครับ
เราก็เลยไปไหว้ที่ที่ศาลเจ้าที่นู่น
ครับ
ก็เจออากงลงประทับทรงอยู่
อา
อ่าลงคน
ครับ
อ่าอากงก็พูดภาษาจีนนะพูดเร็วมาก
อา
เราเนี่ยฟังไม่ออกหรอกอ่าเนาะเสร็จแล้วอากงก็เลยกวักมือเรียก
ครับ อา
อยู่ดีเรียกเราเฉยๆเรียกเราไปแล้วก็อากงก็
ครับ
พูดภาษาจีน
อาแต่เราก็ไม่รู้เรื่องหรอกตอนนั้นอา
เหมือนสวดมนต์ ไม่รู้
ครับ
เสร็จแล้วอากงก็เลยให้ตราประทับมาตราหนึ่ง
อืม
อ่า แล้วก็บอกว่าอากงผ่านล่างล่ามนะเขาจะมีล่ามล่ามมาที่
ครับ
อธิบายให้เราฟังอธิบายให้
อา ๆ คนแปล แปล
ใช่คนแปลฟัง
เราจะได้เข้าใจด้วยตอนนั้นครับ
ใช่ใช่อากงบอกว่าเอาไปเมืองไทยเอากลับไปไทก๊กก็คือให้
อา
ให้มาเมืองไทยนะมันจะได้ใช้ประโยชน์
ครับ อืม
เออเราก็เลยเอากลับมาด้วยความงงๆแหละ
ครับ ๆ ให้มาทำไมนะ อะไรเราก็ไม่ได้รู้ตอนนั้น
ใช่ใช่เป็นตาประทับอากงอ่ะตาประทับว่า
อาเราก็คิดว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่ง เราก็เอากลับมา
ใช่เป็นหินแกะเป็นหินแกะด้านด้านเขาเขียนว่าไต่เสียหุกโจ้เป็นภาษาจีนโบราณ
ครับ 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 ครับ
เสร็จแล้วพอเราเอากลับมาปั๊บเราก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็ตั้งบูชาบนหิ้ง พอเราคุยกีปกติเนี่ยปกติจะเป็นองค์เสียโจ้อะไรลงมา
ครับ
พอวันที่เราจะตั้งสมาคมอ่าตั้งสมาคมเนาะเราก็เลยมีการผู้ใหญ่เนี่ยก็เลยมาขอว่าเอ้ยให้ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะแนะนำหน่อยว่าจะชื่อชื่อสมาคมอะไรดี
อา ครับ อืม
วันนั้นจำได้องค์โง่มังอู่เสือจุงลงประทับทรงมาแล้วบอกว่าให้ใช้ภาษาจีนหกเซียงหญิงตึง
ครับ
นะ
อืม
เสร็จแล้วท่านก็พูดเป็นในๆว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีจู่ตัวองค์ใหม่จู่ตัวคือประธานศาลเจ้า
อา
ในภาษาจีนเขาจู่ตัวก็คือท่านบอกว่าจะเป็นพระสูงนะแต่เรายังไม่รู้นะองค์ไหน
ครับ
ท่านเป็นพระสูงจะลงมาช่วยที่นี่
ครับ
เสร็จแล้วพอได้ชื่อภาษาจีนมาวันพระต่อมาเราก็เลยขอเป็นภาษาไทยเพราะว่าเราจดทะเบียนภาษาไทยแล้วจดหกเซียงหญิงตึงคงไม่ได้เนาะ
อา ครับ ครับ จะได้ง่าย ง่ายขึ้นครับ
ใช่ใช่ก็เลยขอพระอาจารย์จี้กงลงมาค่ะเนี่ยพระอาจารย์จี้กงก็บอกว่าให้ตั้งชื่อว่าสมาคมพุทธเมตตาเทวสงเคราะห์
ครับ ครับ
จู่ตัวประธานศาลเจ้าในอนาคตคือไต่เสียหกโจ้
ครับ
อ่าพอท่านบอกว่าไต่เสียหกโจ้ปั๊บทุกคนนี่งงเลยเอ้าทำไมไต่เสียมาเนาะ
อืม เออ
เสร็จแล้วพอผ่านไปจากวันที่เรายื่นจดทะเบียนอากงก็ลงมาประทับทรงผ่านไม้จริงๆแล้วอากงก็อยู่ที่นี่ช่วยที่นี่จนจนทุกวันนี้ได้ก่อสร้างวิหารขนาดใหญ่
ครับ เออ อา ครับ หน้าที่หลัก ๆ ของ ของกู้ภัยเทวาในในจังหวัดเลยเนี่ย
เออ
คือทำอะไร
อ่า
ปฏิบัติการยังไง?
อ่าอย่างแรกก่อนถ้าพูดถึงหน่วยกู้ภัยเนาะหน่วยกู้ภัยเราเนี่ยก็ให้งานกู้ชีพกู้ภัยงานสังคมสงเคราะห์งานอ่างานสาธารณภัย
ครับ ครับ อา
น้ำท่วมไฟไหม้กระทั่งอ่าน้ำท่วมในกรุงเทพมหานครตอนมหาอุทกภัยน้ำท่วมปีห้าสี่
น้ำท่วมไฟไหม้ ครับ มันก็มีส่ง ส่งทีมไป
ใช่ส่งทีมไปช่วยปฏิบัติการที่นู่น
ครับ
ในพื้นที่ที่นู่นแล้วก็ส่งของบริจาคจากที่เนี่ยขนน้ำดื่มขนข้าวสารอาหารแห้งเนี่ย
อา เป็นหน่วยรวบรวมต่าง
ไปเป็น
ๆอา
ใช่เป็นรถสิบแปดล้อเลยก็ว่าได้ขนไปสามครั้งไปที่นู่น
ครับ ครับ
หรือว่าในพื้นที่เนี่ยเราก็จะช่วยเช่นถ้าเกิดมีอุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆเนาะ
ครับ
เราก็ให้การช่วยเหลือเรามีเรือกู้ภัยเรามีรถกู้ภัยรถกู้ชีพ
ครับ
ให้การช่วยเหลือส่วนในงานของสมาคมนอกจากเราจะเป็นศาลเจ้าแล้วเนี่ยเรายังช่วยในส่วนของงานสังคมสงเคราะห์อื่นๆมีการบริจาคโลงศพ
อา อา
ให้แก่ผู้ยากไร้
ก็มารับได้ ถ้าเกิดว่าผู้ที่ขาดแคลนตรงนี้
ใช่ ใช่ใช่ งานทิ้งกระจาดมีการแจกทานซึ่งปีนี้เป็นปีที่สิบห้าละ
ครับ อา ครับ
ที่เราแจกทาน
ก็แจกฟรีทั้งหมด
ใช่แจกฟรีทั้งหมดมีข้าวสารอาหารให้อุปโภคบริโภคให้แก่ผู้ยากไร้ซึ่งผู้ยากไร้เนี่ยเราเอาข้อมูลมาจากกระทรวงพัฒนาสังคม
ครับ อืม
โดยตรงเพื่อต้องการให้มันให้มันถึง
ว่าเป็น เป็นผู้ที่ยากไร้จริง ๆครับเดือนหนึ่งเนี่ย
ใช่ให้มันถึง อืม
พี่ พี่กมลออกเองเนาะ
ใช่ใช่
ออกเองกับ กับทีมงานเนาะ เดือน เดือนหนึ่งนี่ตกประมาณสักกี่เคส
ใช่ ประมาณสี่ถึงห้าสิบเคสครับต่อหนึ่งเดือนเนาะ
อา ทั้งกลางวันกลางคืนเราพี่กมลออกหมด ออกเอง
ใช่ส่วนใหญ่จะออก
อา
เอ่อกลางคืนก็จะมีน้องคนอื่นออกบ้างแต่เรามีทีมที่ออกปฏิบัติการออกอยู่แล้ว
ครับ ครับ แต่หลัก ๆ ก็เป็นพี่กมลเนาะ
ใช่ครับ
อา แล้วเรา คราวนี้เรามาพูดถึงศาลเจ้าเนาะ ศาลไต่เสี่ยฮุกโจ้ว หรือศาลเจ้าพ่อเห้งเจียเนี่ย คือหน้าที่หลักของศาลเนี่ยยังไงบ้างครับ?
คือศาลเจ้าเราเนี่ยพูดตรงๆเนาะเราก็มีการประทับทรงซึ่งเป็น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 ตัวโชว์
ครับ อา ๆ
ชูโรงหลักของเราอยู่แล้วเรามีการประทับทรงผ่านไม้แบบแต้จิ๋วเนาะไอ้ที่เราเห็นทางภาคใต้แบบฮอกเกี้ยน
ครับ ๆ ครับ อา
ของเราเนี่ยเป็นพวกแต้จิ๋วแต้จิ๋วก็จะมีการลงประทับ
อาเขาเรียกแบบแบบแต้จิ๋วเนาะ
แต้จิ๋วเป็นคนชนเผ่าแต้จิ๋วในประเทศจีนมาทำก็คือเขาเรียกว่าพิธีหล่อกีหรือคุยกี
ครับๆ กุยกี
นะครับซึ่งก็มีมีองค์เทพองค์เซียนหรือที่เขาเรียกว่าบางที่เรียกว่าเซียงซือบางที่เรียกว่าโจซือ
อา ครับ
ลงมาประทับทรงก็ผ่านอักษรออกมาจะเป็นอักษรไทยบ้างอักษรจีนบ้างก็แล้วแต่
อืม ครับ ครับ
ก็ตรงนี้แหละครับก็ช่วยช่วยเหลือคนมาเยอะเหมือนกัน
ๆ อา
ช่วยทั้งคนอันนี้ต้องบอกความเชื่อก่อนนะ
ความเชื่อ
อ่าช่วยเหลือคนที่ตายไปแล้วญาติมาขอความช่วยเหลือมาขอคำชี้แนะ
อืม ครับ
หรือว่าคนโดนของ
ครับ
มาก็ไล่ของให้เห็นเห็นที่นี่เลย
อ๋อ หรือหรือบางคนที่ล้มละลาย
ของก็ออกมาเลย
หรือติดอ่า
ใช
เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจต่าง
่ ใช
ๆ เอ๊ะ ตัวเอ่งจะทำอะไรดี
ใช่
เกิดความทุกข์ใจมาหาทาง่
ใช
ทางออกไม่ได้
ใช่ใช่ขายที่ไม่ได้
อ่า ครับ
มาขออากงช่วยขายที่ได้
ครับ ก็สำเร็จหลายราย
อ่า ใช่ครับหรือว่าเนี่ยเหมือนที่บอกว่าล้มละลายมาไม่มีเงินไม่มีทอง
อ่า ครับ
อะไรเงี้ยมาขออากงช่วยอากงก็ให้ปัญญาให้อะไรไปให้โอกาสเนาะแต่ไม่ใช่ว่านั่งรอรางวัลที่หนึ่งนะ
ครับ อืม ครับ อ่า มันก็ซึ่ง
ทุกอย่าง
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
บางคนจะไปขอขอ เอ๊ะ ฉันขอที่นี่หน่อยแล้วแล้วก็จะมาบอกว่า
เออขอรางวัลที่หนึ่ง
เอ๊ะ
ทำไมไม่ได้
ทำไมไม่ได้
ใช่
บางทีเราไม่ดูดูความเชื่อมโยงเลยว่าตัวเองก็
ผมก็ขอใช่ผมก็ขอ
ขอเป็น เป็นสิ่งที่ขอมากเกินไปไหม
ใช่ใช่ขอไม่ได้
อ่าครับ
คือขอแล้วต้องทำมาหากิน
อ่าใช่
เหมือนเดิมขอก็ต้องทำมาหากินแต่อากงจะเพิ่มโอกาสให้เราสามารถที่จะหาเงินหาทองมาเข้าตัวเราได้เยอะขึ้น
ครับ อ่า ครับ ก็เป็นเพิ่ม เพิ่มลู่ทางในใน่
ใช
การใช้ชีวิตเราก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าอากงจะชี้แนะในเรื่องของการ
ใช่ใช่ใช่
อ่า มีลู่ทางแบบนี้ทำแบบนี้ดีไหมแก้ไขตรงนี้จะดีขึ้นอะไรประมาณเนี้ย
อ่าใช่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 ถูกต้องครับมันจะเจอได้
อ่า ครับ แล้วก็ศาลเราเนาะ เรามีการสร้างใหม่เนาะ เราเริ่มเราเริ่มสร้างตั้งช่วง
ครับ
ช่วงไหนนะครับ
ปีที่แล้วครับวางศิลาฤกษ์สิบสามมีนาคมปีที่แล้วปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะ
อ่า ครับ อืม
เราใช้ในเราก่อสร้างเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะเสร็จประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์พูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเราสร้างหลายชั้น
ครับ จาก อ่า ก็คือคือจาก จากเมื่อก่อนนี้เรามี เรามีพื้นที่เท่าไหร่นะฮะ
วูเล็กมากสมัยก่อนเล็กมากแล้วต่ำกว่าถนน
ครับ
ตั้งแต่ปีสี่แปดเนี่ยเราตั้งมาเนี่ยเราก็มีการยกศาลครั้งหนึ่งเพราะว่าถนนมันสูงกว่า
ครับ อ่า
พอถนนมันสูงกว่าเพราะว่าถนนมีการปรับปรุงเนาะตลอด
ครับ
น้ำมันท่วมศาลเจ้า
เวลาฝนตกฝนตกน้ำมันก็ไหลลงไปข้างด้านล่างเนาะ
ใช่น้ำไหลเข้าลงศาลเจ้าเลยเราก็มีการยกขึ้นมาปีห้าสี่
ครับ อ่า
พอปีห้าสี่เรายกเสร็จเราก็เลยเออก็เลยคิดว่าวันนี้เรามีความพร้อมแล้วลูกศิษย์ลูกหาเริ่มเยอะเริ่มเริ่มจะไหวเราก็เลยมีการคิดก่อสร้างเนาะโดยการขออนุมัติจากอากงซึ่งจริงอากงอากงเนี่ย แนะมานานแล้วว่าให้สร้างโรงเจให้สร้างวิหารหลังเนี้ย
ครับ อืม ครับ
ครับตั้งแต่ประมาณปีห้าสองห้าสามละ
ก็เลยช่วงที่ผ่านๆมาก็เลยมีการเตรียมการ เราก็ได้สร้างศาลใหม่ขึ้นมา
ใช่
เป็นทั้งหมดกี่ชั้นนะฮะ
ใช่ใช่ ตอนนี้สี่ชั้นครับ
เป็น เป็นทั้งหมดสี่ชั้นเนาะ
สี่ชั้นครับ
อืมเราดูว่าพื้นที่มันเล็กเนาะ แล้วคราวนี้มัน
ครับ
มัน คือมันไม่เอื้ออำนวยต่อ แล้วคราวนี้ก็ลูกศิษย์อากงเริ่มมากขึ้น
ใช่ ใช่
มันพื้นที่เรารองรับไม่พอ
ใช่
เราก็เลยต้องสร้าง
ใช่ใช่
ใน ในคราวนี้ผมถามเรื่อง อันนี้เป็น เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็คือว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเนาะ ผมได้ร่วม อ่า อยู่ที่การคุยกีด้วย ที่ ที่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ท่านมี มีผู้ใจบุญเนาะ มาที่ชนิดแบบว่า
อืมอืม
เอ๊ะ จะถวายเงิน สิบ ล้าน ยี่สิบล้าน
อ่าปิดยอดเลย
สามสิบล้านปิดยอดเลยสร้างศาลให้เลย
อ่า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 ใช่
แล้วตอนนั้นคือเกิดเหตุการณ์ อากงบอกว่าไม่ให้
อ่าครับ
ไม่ให้ทำ อย่าให้
ไม่อ่า
อย่าให้พี่กมลช่วยเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟัง
คือ คือจริงๆนะครับ จะเป็นสร้างศาลก็ดีหรือตอนนี้มีเจ้าภาพจะสร้างโรงพยาบาลการกุศลให้เรา
ครับ ครับ
งบประมาณเนี่ยสี่สิบห้าสิบล้านมีคนพร้อมปิดยอด
อ่า ครับ
มีคนพร้อมปิดยอดเลย
พร้อมเลยวางเงินตึ้มได้เลย
ได้วางเงินปุ๊บโรงพยาบาลเกิดวางเงินปุ๊บวิหารเกิดได้เลย
ครับ
แต่อากงเนี่ยบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เป็นเจ้าของ
อืม
ถ้าเราทำแค่คนเดียว
ครับ
หนึ่งละบุญมันหนักไปที่คนเดียวมันโถมไปที่คนเดียวเลย
ใช่ อ่า
สองมันไม่ได้ไปกระจายบุญให้คนอื่นได้เป็นเจ้าเจ้าภาพด้วยดังนั้นถ้าเกิดใครติดตามเพจพวกเราหรือติดตาม
อืม ครับ
การทำงานพวกเราเนี่ยจะรู้ว่า
ครับ
ทุกอย่างในศาลเจ้าเราจะเปิดรับบริจาคทั้งหมดเพื่อต้องการให้ทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าภาพ
อ่า
บางคนมีเงินแค่ห้าบาทสิบบาท
เล็กๆน้อยๆก็สามารถโอนมาร่วมได้
ใช่เขาก็อยากจะมาร่วมบุญอ่าเขาได้เป็นเจ้าภาพหมดไม่ใช่ว่าเอ้ยฉันต้องเป็นคนรวยอย่างเดียวนะท่านถึงจะทำได้
อ่า อืม
จริงๆแล้วบุญทุกอย่างมันเริ่มจากทุกๆคนมันเหมือน
ครับ
คลองเล็กๆอ่ะที่มันไหลมารวมกันเป็นแม่น้ำ
ครับ อืม
ไหลรวมกันเป็นมหาสมุทรได้ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนเดียวทำเนี่ยมันบุญหนักแน่นอนแล้วมันก็เป็นการไม่กระจายบุญทุกคนไม่ได้เป็นเจ้าภาพไม่ได้มีความภาคภูมิใจในวิหารหลังนี้
คือ เราก็พูดถึงความความที่อากงมีความเมตตาเนาะอยากให้ทุกคนร่วม
ใช่ ใช่ ได้ร่วมครับ
อ่าถามว่าทำวันนี้พรุ่งนี้เสร็จไหมเสร็จแน่นอนวางตึ้มเรียบร้อย
ใช่ใช่ใช่เหมือนองค์พระเราองค์นึงเนี่ยองค์พระเหมือนตัวเราเอี้ยะที่เราหล่อไปเนี่ยองค์ละสองสามแสนบาทเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
มีเจ้าภาพคนเดียวตู้มได้แต่กรมบอกไม่เอาทุกคนให้ใช่ให้ทุกคนร่วมเป็นเจ้าภาพก้อนทองเป็นแผ่นทองคนละห้าบาทสิบบาทมารวมกันแล้วมาสร้างร่วมกันให้มันเกิดเป็นวิหารที่สวยได้
อ่า ไม่เอาไม่ชอบแบบนั้น ครับ ครับก็อยากให้ท่านผู้ชมรู้นะว่าเราไม่ได้แสวงผลกำไรอะไรเลยเพราะว่าอย่างเช่นถ้าสมมติเราเราเปรียบเทียบเนาะถ้าสมมติเราเป็นแสวงหาผลกำไรก็คงจะเอามาอย่างเดียวแล้วล่ะแต่อันนี้อากงบอกไม่ไม่อย่างเดียวเลยไม่ห้ามทำแบบนั้นห้ามทำแบบนี้นะ
ครับผม ไม่ครับ ใช่ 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 ไม่ใช่ไม่ ใช่ใช่
ถ้าไม่เป็นแบบนี้ห้ามทำนะเราก็จะฟังตามที่อากงบัญชามา
ใช่ ใช่ คือวิหารหลังเนี้ยทุกทุกขั้นตอน
อ่า
จะตั้งพระองค์ไหนจะมีพระกี่องค์
ครับ
เกิดจากการที่อากงแนะนำทั้งสิ้นเราจะไม่ทำไม่ทำเกินกว่าที่อากงสั่ง
ครับ ครับอืม
เพราะว่าเราเชื่อว่าศาลหลังนี้มันเป็นวิหารของพระไม่ใช่ของคน
ครับ
ดังนั้นเนี่ย พระท่านเป็นคนกำกับก็ต้องทำตามที่ท่านกำกับประมาณนั้นครับ
ครับ อืม เรื่องราวอะไรต่างๆก็ท่านจะเป็นคนกำกับเนาะ
ใช่ท่านจะ
เราก็เป็นฝ่ายบริหารช่วยช่วยกันดูแล
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่าวันนี้นะครับพี่กมลก็มาให้ข้อมูลพูดถึงเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของศาลไต่เสียฮงโจ้ศาลเจ้าพ่อเฮงเจียหรือว่ากู้ภัยเทวาของเรานะครับว่าเป็นยังไงวันนี้ก็อยากให้พี่กมลเนี่ยเชิญชวนท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยรู้จักสมาคมเรายังไม่รู้จักศาลเราอ่าเปิดช่องทางในในการร่วมทำบุญสร้างวิหารช่วยกันรวมถึงเรามีการสร้างบุญอีกเยอะแยะมากมายเลยแต่ในโอกาสนี้เราจะขอบอกบุญในเรื่องของเกี่ยวกับการสร้างวิหารหรือสร้างโรงเจก่อนนะครับพี่กมลเราสามารถให้คนท่านผู้ชมทั่วไปที่ร่วมบริจาคได้ที่
ครับ
เดี๋ยวเราขึ้นเดี๋ยวเราขึ้นไว้ข้อมูลไว้ใต้นี้นะครับว่าอะไร
อ่า ครับ ก็คือสามารถติดตาม
อ่า
การก่อสร้างความคืบหน้าในการก่อสร้างวิหารทั้งหมดในเพจ
ครับ
Facebook นะครับ
อ่า
โครงการก่อสร้างพุทธวิหารโรงเจพุทธเมตตา
ครับ ครับเราก็จะขึ้นไว้ให้ให้ด้านล่างนะครับ
ครับ ใช่ครับหรือถ้าเกิดจะดูการปฏิบัติหน้าที่งานกู้ชีพกู้ภัยของพวกเราว่าพวกเราเอาเงินที่ท่านบริจาคมาไปทำอะไรเอาไปซื้อโรงอย่างไร
ครับ
ไปออกเหตุเท่าไหร่ยังไง
ครับ
ก็ดูในในเพจสมาคมเหมือนกันเพจเพจ Facebook นะครับชื่อสมาคมพุทธเมตตาเทวาสงเคราะห์
ครับ Facebook ครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ท่านผู้ชมครับครับ
ใช่แล้วก็สามารถร่วมทำบุญได้ตามที่บัญชีที่ที่ที่ก๊อฟจะอาจจะแจ้งไว้นะครับสามารถขอใบอนุโมทนาบัตรก็ inbox มาที่เพจก็ได้
ที่แจ้ง ครับ ได้ ครับ
หรือถ้าติดตามการคุยกีของพวกเราก็เข้าใน
ครับ
YouTube และพิมพ์ชื่อสมาคมพุทธเมตตาเทวาสงเคราะห์
อืม ครับเผื่อเผื่อท่านไหนที่อาจจะเพิ่งดูคลิปเราแล้วก็อยากที่จะมาขอคำชี้แนะอากงเอ๊ะทำแบบไหนดีอยากขาย่ที่อะไรต่างๆหรือมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอะไรอยากจะขอคำชี้แนะก็ติดต่อได้ที่เพจผมจะลงให้เดี๋ยวจะมีแอดมินค้อยตอบนะครับ
ก็จะขึ้นเหมือนกัน ใช่ อ่า ใช ใช่ อ่าครับ ได้ ได ได้ครับ
ก็เพจของเราจากฝากถึงไปว่าไม่มีการลัดคิวไม่มีอะไรเดี๋ยวให้พี่กมลพูด
คือ ไม่มีการลัดคิวแน่นอนครับทุกอย่าง
ครับติดต่อติดต่อไปที่เพจเนาะ
ที่เพจเลยเดี๋ยวเพจจะมีเบอร์ให้แอดมินและแอดมินเนี่ยเขาจะเขาจะมีการจัดคิวให้
ครับ
ไม่มีการเรียกรับเงินอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ครับไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว
ไม่เสียเงินนะครับถ้าเสียเงินเมื่อไหร่คือมิจฉาชีพเลยทันทีเพราะว่ามันมีมันมีเคสหนึ่งเกิดขึ้นแล้วคือเขาบอกว่าเขาจะลัดคิวให้เราได้
ครับ ครับ
ก็ให้มีการโอนเงินโอนทองไปแจ้งความมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ เราซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าเป็นใครจากไหนก็ไม่ไม่ทราบ
ไม่รู้ไม่รู้ใครเลยบัญชีม้าเลยเป็นมิจฉาชีพเนาะแต่ว่าต้องยืนยันกับท่านผู้ชมเลยว่าเราอ่ะเป็นองค์กรกุศลเราไม่ได้
ครับ
มาหาแสวงหาผลกำไรทางนี้
ครับ
ดังนั้นเลยบอกเลยว่าการมาคุยกีทุกครั้งเพียงแค่ส้มมาสี่ลูก มาหาอากงด้วยใจ
ก็ได้แล้วครับ
ก็จบไม่ต้องมีเงินมีทองมา
เพราะว่า เราเชื่อว่าถ้าคนหลายๆคนเนาะดูอาจจะเป็นศิษย์เก่าหรือศิษย์ใหม่อากงมีความเมตตาอย่างยิ่งเป็นความเมตตามาก
ใช่ ใช่เมตตามากเมตตามากครับใครเคยมาสัมผัสที่จะรู้ครับว่าท่านเมตตามาก
ครับ
ครับผม
ครับในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณพี่กมลนะครับที่มาให้ข้อมูลแล้วก็พูดเรื่องราวเกี่ยวกับสมาคมพุทธเมตตาเทวาสงเคราะห์กู้ภัยเทวาหรือศาลไต่เสียฮุกโจ้เจ้าพ่อเฮงเจียจังหวัดเลยนะครับก็ขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ก็จบไปสำหรับการสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับพี่กมลนาสมทองซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยกู้ภัยเทวานะครับได้พูดเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมานะครับของศาลไต่เซียฮุกโจ้หรือศาลเจ้าพ่อเฮงเจียนะครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็ อี พี ต่อไปนะครับเป็น อี พี ที่สองผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับอ, องค์เจ้านะครับองค์เจ้าซึ่งอิทธิฤทธิ์แต่ละองค์เป็นอย่างไรเดี๋ยวคอยติดตาม อี พี ต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ สวัสดีครับ